มานั่งเก็บเห็ดอีกแล้วนะจ๊ะ จะเก็บ ดอกไหนก่อนดีเนี่ย ดูสิมันแน่นไปหมดเลยเห็นไหม ทั้งข้างล่างข้างบนก็เริ่มจะโตตามมาแล้วเนี่ย ดูดูถ่ายดูหน่อยค่ะ ข้างบนเนาะนี่ มามาเดี๋ยวพากันเก็บเห็ดเร็ว มา มาลุ้นกัน ไม่เหนื่อยนะคะ เก็บเห็ดก้อนเห็ดบ้านเรานี่ผสมด้วย โฟร์ ทรี นะ เลยออกมาเป็นแผงๆแบบนี้ ดกด้วย มีน้ำหนักด้วยค่ะ ช่อหนึ่งก็เป็นขีด ข้างหลังนี่เราได้เก็บไปแล้วเนาะเมื่อสองสามวันที่แล้ว แล้วก็เขากำลังเริ่มโผล่มาอีกแล้ว โผล่เร็วมากเลยค่ะ เนี่ยแถบหลัง โผล่แล้ว เริ่มโผล่แล้ว พอเราเก็บทางนี้เสร็จ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้มาเก็บทางนี้อีก ตอนนี้เดี๋ยวขอเก็บเห็ดก่อนนะคะ